3 สิ่งนี้ห้ามเด็ดขาด ห้ามนำมาเก็บเอาไว้ในบ้าน จะลำบากตลอดชีวิต 3 วัตถุหรือ 3 ข้อห้ามที่ตัวของท่านนั้น คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ห้ามนำเข้ามาเก็บภายในบ้านเด็ดขาด ห้ามให้อยู่ในบ้าน ถ้าไม่อย่างนั้นชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีความสุขตลอดชีวิต ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง คนลายมือกากบาท 3 สิ่งนี้ห้ามเด็ดขาด ห้ามนำมาเก็บเอาไว้ในบ้าน จะลำบากตลอดชีวิต เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือทุกท่านคะ วันนี้เรามีเรื่องอยากจะมาเล่าให้ตัวท่านฟังว่า วันนั้นได้มีคุณตาคนหนึ่ง ตัวของเขานั้นดูทุกข์ร้อนใจเป็นอย่างมาก ตัวของเขารีบเข้ามาหาอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วตัวของเขาได้เล่าให้อาจารย์ท่านนั้นฟังว่า ตั้งแต่ตัวของเขานั้นแต่งงานกับภรรยามา แล้วคบกันไม่ถึงปี ต่างก็เลิกลากันไปทุกครั้ง เป็นแบบนี้นับสิบสิบคน จนตัวของเขานั้นปัจจุบันนี้ไม่กล้าจะมีใครมาเป็นคู่ครองอีกแล้ว ไม่กล้าจะมีคู่ครองอีกต่อไป ตัวของเขามาปรึกษาท่านอาจารย์ว่า มันเป็นเพราะอะไรกัน เพราะทั้งที่ตัวของเขานั้นไม่ได้เคยเล่นการพนัน ไม่เคยเล่นชู้ ไม่เคยทำไม่ดีเลย แต่ทำไมทุกคนที่อยู่กับเขาถึงทิ้งเขาไปจนหมด เมื่อท่านอาจารย์ได้ฟังแบบนั้น ท่านก็ได้หยิบลายมือของเขามาดู เอาขึ้นมาดู และได้สังเกตเห็นว่าตัวของเขานั้นเป็นคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง เป็นเส้นที่เห็นเด่นชัดมาก จนท่านอาจารย์คนนั้นตกใจ พบเส้นลายมือนั้นเป็นกากบาทที่เป็นร่องลึกอย่างมากเลย แบบที่ตัวของท่านอาจารย์คนนั้นไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน ท่านอาจารย์ก็เลยได้ลองถามเขาว่าในบ้านของเขานั้นได้นำสิ่งของต้องห้ามเข้ามาเก็บไว้ภายในบ้านหรือเปล่า เมื่อท่านอาจารย์ได้ฟังคำตอบจากเขาแล้ว ตัวของท่านอาจารย์นั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นท่านอาจารย์จึงได้แนะนำให้ตัวของเขานั้นนำสามสิ่งนี้ออกจากบ้าน ห้ามเอาเข้ามาเก็บไว้ในบ้านเด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นชีวิตจะไม่มีทางมีความสุขได้เลย ครอบครัวจะแตกแยก การเงินและการงานจะไม่ดี หาเงินหาทองไม่ขึ้น สิ่งที่ห้ามนำมาเก็บไว้ในบ้าน จะมีอะไรกันบ้าง เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ และก่อนที่ทุกท่านนั้นจะเข้าไปรับชม รับฟัง ก็อย่าลืมนะคะ ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดชะตา เปิดบารมี เพื่อรับทรัพย์ รับโชค เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวท่านนั่นเองค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านคะ ตัวของท่านนั้นเช็คดูเลยนะคะว่าตัวของท่านมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้าท่านเช็คดูแล้ว นั่นคือ ถ้าท่านมีท่านโชคดีแล้วค่ะ เพราะส่วนใหญ่เส้นกากบาทที่ขึ้นตรงกลางฝ่ามือนั้น มักจะขึ้นอยู่กับคนพิเศษเพียงเท่านั้นนะคะ และมักจะขึ้นอยู่กับลายมือของผู้ที่มีอำนาจวาสนา ขึ้นในลายมือของเศรษฐี ถ้าหากว่าใครที่มีเส้นลายมือแบบนี้ นั่นหมายความว่าท่านโชคดีแล้ว เพราะเส้นกากบาทที่ขึ้นตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าตัวของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไป ตัวของท่านนั้นจะได้กลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนค่ะ แถมคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาปกปักรักษา คอยช่วยเหลืออยู่ จึงทำให้คนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้รับสิทธิพิเศษกว่าทุกคนทั่วไป ใครที่มีเส้นกากบาทนั้น ชีวิตของท่านจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไปค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านคะ ถ้าหากว่าในตอนนี้ตัวของท่านนั้นเจอความลำบากอยู่ อายุก็มากแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเงินเก็บสักก้อน ไปทำงานที่ไหนก็ถูกแต่เจ้านายด่า หนี้สินก็ท่วมหัว ทุกท่านคะ ตัวของท่านได้เจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ ทุกท่านคะ ท่านได้โชคดีแล้วที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้ นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่คือบุญวาสนาของท่านที่จะได้ให้ตัวของท่านนั้น ชีวิตพลิกผันนับแต่นี้เป็นต้นไป เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาแนะนำ3วัตถุหรือ3สิ่ง ข้อห้ามที่ตัวของท่านนั้น คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ห้ามนำเข้ามาเก็บไว้ภายในบ้านเด็ดขาด ห้ามให้อยู่ในบ้าน ถ้าไม่อย่างนั้นชีวิตของท่านจะไม่มีความสุขตลอดชีวิต 3สิ่งห้ามนำเข้ามาเก็บภายในบ้านเด็ดขาด จะมีอะไรบ้าง สิ่งที่1ที่ตัวของคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ห้ามนำเข้ามาเก็บภายในบ้านเด็ดขาดนั่นก็คือ สิ่งของที่เขาถวายวัดแล้ว ตัวของท่านนั้นห้ามนำมาที่บ้านเด็ดขาด หรือห้ามนำมาเก็บเอาไว้ภายในตัวเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งของนั้นเขาได้ถวายให้วัดแล้ว สิ่งของนั้นเป็นของสงฆ์แล้ว จึงห้ามนำให้ตัวท่านนั้น ห้ามนำมาเก็บไว้ในบ้านเด็ดขาด สิ่งของที่สองที่ตัวของท่าน คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ห้ามนำมาเก็บไว้ภายในบ้านเด็ดขาดนั่นก็คือ สิ่งของหรือวัตถุที่มีค่าที่ได้ตกหล่นตรงที่มีอุบัติเหตุ ห้ามให้ตัวของท่านนั้นเก็บเอาไว้ในตัว หรือว่าห้ามนำเข้ามาไว้ในบ้านเป็นอันเด็ดขาดนะคะ เพราะสิ่งของนั้นเป็นสิ่งของที่มีเจ้าของ ซึ่งตัวของเจ้าของนั้นถึงแม้จะตายไปแล้ว แต่เขายังมีดวงจิตที่ยังหวงแหนสิ่งของนั้นอยู่ ตัวของท่านนั้นห้ามเก็บมาเด็ดขาดนะคะ และสิ่งที่สามที่ตัวของท่าน คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ห้ามเก็บหรือห้ามเอามาไว้ที่บ้านเด็ดขาดนั่นก็คือ สิ่งของที่ตกหล่นหรือว่าได้มาจากเหตุไฟไหม้ ตัวของท่านนั้นห้ามเก็บมาไว้ภายในบ้านเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าสิ่งของนั้นเป็นสิ่งของที่ร้อน คนที่ได้มาครอบครอง ครอบครัวจะไม่มีความสุขเลยนะคะ ครอบครัวจะร้อนรนเหมือนกับถูกไฟไหม้ ทุกท่านคะ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ให้ตัวของท่านนั้นเช็คดูเลยว่า ตัวของท่านนั้นมีสิ่งของเหล่านี้อยู่ในบ้านหรือไม่ ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้เผลอหยิบหรือว่าหลงหยิบมาเก็บไว้ในบ้าน หรือเก็บไว้ภายในตัวเอง ทางเราขอแนะนำเลยนะคะ ขอให้ตัวท่านนั้นนำสิ่งของเหล่านั้นไปทิ้ง หรือไปส่งคืนเจ้าของ ตรงที่ตัวของท่านนั้นได้หยิบมา ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นยังเก็บไว้อยู่ บอกเลยนะคะว่าชีวิตของท่านนั้น จะไม่มีความสุข หาเงินหาทองไม่ขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะไม่มีทางร่ำรวยกับเขาสักที ครอบครัวจะเจ็บออดออดแอดแอดอยู่ ทุกท่านคะ ดังที่เราได้พูดมาข้างต้นแล้ว เมื่อคุณตาคนนั้นเขาได้ทำตามที่อาจารย์บอกแล้ว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของเขานั้นก็ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นร้อยเท่าพันเท่า ภรรยาที่ตัวของเขานั้นรักมากที่เลิกลากันไปหลายปีแล้ว ก็กลับมาหาตัวเขา แบบไม่คาดคิด ไม่คาดฝันเลยค่ะ และตัวของคุณตานั้นก็ถูกรางวัล 3-4 งวดติดกันเลยค่ะ ถูกแบบไม่คาดฝันมาก่อนเลยค่ะ ก็เพราะคุณตานั้นทั้งชีวิตไม่เคยถูกหวยสักที แต่พอเมื่อตัวของคุณตานั้นได้ทำตามที่อาจารย์ท่านได้บอกแล้ว ชีวิตของเขาก็ดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ จากเมื่อก่อนเป็นร้อยเท่าพันเท่า แต่ถ้าหากว่าตัวของท่าน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้ทำตามที่อาจารย์ท่านได้บอกไปแล้วนั้น แต่ว่าชีวิตยังไม่พุ่งเท่าที่ควร ยังเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างมากีดกันเอาไว้อยู่ ทำอะไรก็ยังดูติดขัดกันไปหมด เวลาซื้อหวยก็ถูกแค่นิดเดียว หรือไม่ถูกเลย อย่าเป็นกังวลไปเลยนะคะทุกท่าน เกิดมาจากตัวของท่านนั้น ยังไม่ได้ทำพิธีการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค เพื่อให้สิ่งใหม่ๆ เข้ามาทดแทน สิ่งเก่าๆ ที่หายออกไปแล้วนั้น วันนี้ทางเราจึงได้เอาเคล็ดลับการเสริมดวงมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ การเสริมดวงที่อาจารย์ท่านมาแนะนำให้กับทุกท่านไว้ในวันนี้ เป็นการเสริมดวงที่ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลดีที่สุด โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลย แม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น ก็เพียงให้ทุกท่านท่องประโยคต่อไปนี้ก่อนนอนทุกคืน ว่าขอให้ข้าพเจ้านั้น ดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยสิ่งที่ดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไป แบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ตลอดไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย ขอให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น สวดมนต์ก่อนนอน และเมื่อสวดมนต์ก่อนนอนเสร็จแล้ว ให้ท่องคำอธิษฐานตามที่ทางเราได้ให้ไว้นะคะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ